สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตร หรือตลาดน้องแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่26เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช2568ครับ ครูมวลชนกับวัดโซนกล้วยแหละครับเดี๋ยวสินำเรียนราคากล้วยพี่น้องเมืองมาเป็นยังไงนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ ชมบรรยากาศไปเลยครับ สวัสดีละ ผู้เมีย
ไม่ผูครับ
อายุเด้
ต้นหอด2 ปีดอก
โอ้ผสมวัฒนไดเนาะ หน้ากระโหนกดีแข้งขาใหญ่ เปิดจะบาทลูก
30,000
30,000 สูงร้อยเท่าไรล่ะ
140
ยาวดีอยู่ครับอนาคตพอพัน อัตลักษณ์ใด ตาแก้ม แก้มจับ ออกข้อสอง 30,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
มาจากไสล่ะ
จตุครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้อง
097
ว่า
218 3459
อ้าวมันมาได้หล่ะนะ แม่ลูก
ครับผม
ลูกผัวลูกแม่
ลูกแม่ครับพอ
เปิดเท่าไดอ่ะ
มัน ตัวน้อย ตัวน้อยนี่เปิด10,000
10,000ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่เกิด20,000
เอาพี่น้องชม ตัวหน่อย10,000อันนี้20,000ผสมไปอ่านนี่
ยังพอยัง
สูงร้อยเท่าไหร่นี่
ก็ดี120ขึ้นนี่แหละ
ได้พอ30
สูสีใดผมมาได้เยอะ
ได้อยู่ดอก30รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับ
เอาไผมักน้ำเอาไปเลี้ยง
ครับผม
ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
061 486 8600
มันหมันเด้อเด้อ
ครับผมครับผม
ซื้อจักบาทคือเขียนเอาเขียนเอาเถอะท่าน ขายเพิ่นจักบาทอ่ะ ฮะ ฮะ
26
26ตาแม่บ่
แม่นครับ
ลูกเดียวจักบาทบัด
ลูกเดียว9500
9500ซื่อ
ครับ
ผู้คือแม่
ผู้
โอ้เลี้ยงไว้คุยเลย
นี่งวยว่าเสียครับเขาว่าห้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชั่วโมงหนึ่งเขียนกับชั่วโมงหนึ่งเขียนกันไป
เอา ต่อชั่วโมงหนึ่งเขียนอีกชั่วโมงหนึ่งเหมือนจ้อยนำเด้วเขียน
เบิดแล้วสองอันแล้วแล้วเขียน
เอา อนาคตพอพันครับ
เอาพอง่ายวะ เอาพอไหน
เอา
เอาคอกไหน
ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นก่อน
061
ว่า
089 1064
เอามันหมันครับมันหมันรออยู่ เอาฉีดจนว่ามันเดี๋ยวไปคุยกัน
มานี่เขียนครับแล้วมาเขียนทับมันสีทับได้ป่ะ
ฉีดทับระบาดเลยโอ้ย เอา ผูขึ้นเมียอาแดง
ผูครับผมผูทั้งสองเลย
เอาจักบาทตัวน้อย
ตัวน้อยว่าได้10,000ครับผม
ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่14,500ครับอยาก
เอาอยากซื้อๆ
ครับผมตัวร่องได้
ก็เอาล่องได้เอา 11,000
กล้วยมากครับ
กับ14,500มันแง่กัน
มันแย่กันมันแย่กัน
เอาไอ้มักตัวไหนเรียกเอา
ครับผม
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
0968345014ครับผม
อ้าวมันหมันครับ
ครับ
สวัสดีครับอา
ครับผม
เมียเดียวบ่
ครับ
เอาเจ้าบาทครับนี่
15,500นึงเด้
15,500ท้องว่าง
ดีบ่ดีท้องป้อมแล้ว
อ๋อ สูงสูสี130 15,500
ฝากไปหาผู้ซื้อ063 673 1419ติดต่อได้
ว่าอีก
063 673 1419 นี่
มันมา
5,500 15,000ราคาต่อรองได้อยู่เด้อ
มันหมานครับ
โอเค
อันนี้แม่ลูกบ่อานี่ อ๋อ โอ้บัดเดียพ่อพันธุ์ใหญ่ๆ ทักพ่อบาน อายุจักปีแล้วอ่าน
ไอ้3 ปีกว่าครับแถวสองยังพอเพียงครับ
โอ้ ผสมได้มาตรฐานแล้ว
ครับ
สายไหน
ไอ้ครึ่งมุกดาหารลูกครึ่ง
สูง
สูง155บวก
เออ แข้งขากันไง เบิ่งหนาเพ้อเวอร์อยู่เพีย หน้า ล้อๆเบิ่งขาเนี่ยครับ ใหญ่ๆ เง่า คุมฝูงก็ได้
ไง
ผสมมาตรฐานแล้วครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ก่อน
75,000ครับ
75,000เอาเบิ่ง 75,000ครับ ต่อรองไหนเนาะอ่าเนาะ
ครับผม
มาจากไส
จากอำนาจครับผม
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง ว่า
099 832 1692ครับ
เอามันครับ
ครับ
<laughs> ไป ห้อยงัวมาขายคุ้ยเอาเจ้าบาทเสีย
8,500
8,500เอา8,500ตัวผู้8,500ครับเนี่ย เสียวัด ต่อรองไหนเนาะเสีย งัวขายเมื่อไหร่ถึงว่า
บ่
เอามานำบ่งัว
มาสองตัว
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง ว่า
93333367224
เอามันหมานะเสียเด้อ เบิ้งแม่ลูกบ้านนี่ เอาสไลด์อาแม่ลูกเนี่ย
12,500ครับ
12,500 12,500เดี๋ยวไปเสียสอนได้คุย ฮะ12,500ครับ12,500ต่อรองได้อีก
ได้ครับผม
มาจากไสอ่ะ
มาจากสุรินทร์
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
089-239-4985 ครับ
เอามันมาเด้ออ่ะเด้อ
ผมครับ
12,500ครับ ลูกผู้หรือลูกแม่เดินลูกผู้ 12,500เบิ่งครับ12,500เท่าไดอ่ะนี่
ของเขา 15,000จ้ะ
มือเพิ่นเปิด15,000โอ้แม่ลูกนี่มาอ้างงักสวัสดีครับสวัสดีครับป้าที่เทิง อัดท้องมีท้องมันบ่นี่
เพิ่นสมแล้วครับว่าสมเลย ประมาณรอบกว่าครับ
โอ้อ่างขักอ่างแน่ ลูกผู้
ปูครับ
ลูกไผลูกมันน่ะ
โตผู้เวียงครับ
เออรอ
ให้เพิ่นเบิ่งเลยลูก
เปิดเท่าไรอาคม
60,000กว่าครับ
กลัวจังหวัด
กว่า5,000ครับ
65,000
ต่อได้หลายครับต่อได้หลาย
แม่มันสูงเท่าไหร่
140คนแน่บวกลบครับ
โอ้อ่างไงครับ เบิ่งวงเขานะคุณ ลูกกับ รอขัก
ขาใหญ่ครับ 5-6 เดือนเอง
ต่อรองได้อีก
ต่อแรงได้เยอะครับ
ต่อรองได้เยอะฝากเบอร์โทรให้เพิ่นได้อ่ะ
087
ว่า
112 7387
เอา
ครับผมส่งได้ครับขอบคุณครับ
มันหมานครับ มันหมานครับ เบิ่งพอพันอีก โอ้หน้ามันเฟ้อเวอร์อยู่ เปิดเท่าไรอ่ะนี่ 70,000สายใด
กาฬสินธุ์จริงอ่ะ
สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
150 155แล้วพอ
โอ้
แต่ว่าฉันมันพูดมันก็ว่า157นั่นล่ะ
เออมันยังไม่
แต่ว่ามันก็วัดมันก็155 156นี่แหละ
อายุเด้
คือเสียได้เขียวคู่เหรอ
ผสมได้แล้ววะ
ได้แล้ว
ลูกตัวไหนนอพ่อนี่
เจ้าลูกตัวไหนมันบ่ได้มีใบเด้เขาขายให้เพิ่นแล้ว
ขายแล้วบ่ขายจักบาท
ขายเพิ่น58
เอาขายแล้วก็ไม่มัน
พ่อขายรถตีนี่
ขายดิ
ขายจักบาท
โอ้ยนี่บอกไว้แล้วขาย7,000
โอ้ย
เป็นหยังบาด
มันบ่ได้ไว้นำเขาว่าไงน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่ยังตัว
ครับเหลือสามตัวครับเหลือสามตัวหมดเหลือสามตัวครับวันนี้
ฮะ เนี่ย
แม่นครับแม่ลูกคมหนึ่ง
ใส่ลูกมันน่ะ
แม่หมอแดงๆพาหมอแดงหันหลังมา
นี่แม่ลูกวะนี่
ครับแม่ลูกพอ
ใส่ลูกวะน่ะ
แม่ลูกแม่ทองนี่ครับหนึ่งพอ
เอาจากบาทนี่
เบิ้มจูเนียร์ครับเปิดไป32,000ครับ
32,000 บาท
แม่ท้องแล้ว2 เดือน
ท่อง 2 เดือน ตัวนี้เด้
ตัวนี้9,500ครับ
9,500ซื้อ
ลูกเบิ้มจูเนียร์ครับแม่มันไปเวียดนามเรียบร้อย เลี้ยงอุ้ย
อันนี้เวียดนามคือว่าเอา
เวียดนามมาท่านเอาครับตัวนี้
มันบ่ทันเต็มที่เนาะ
ท่านเต็มที่ครับ
เอาต่อรองไหนทุกโต
ครับผมต่อรองทุกตัวครับ
ฝากเบอร์โทรเสีย
089 048 3397 ครับ
เอามันเสียมัน
โอเคครับผมครับ
เอานี่คือบรรยากาศของตลาดกล้วยเฮาครับ ร้อยเอ็ด น้องแก่ เอาคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องท่านนี้ครับสบายดี